สวัสดีครับผม ตอนนี้มาตามเลขปู่สามแปดนาะครับท่านผู้ชม ต้องมาไว้หน่อย เพื่อได้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วเลข ปู่กับเลขหลักสิบหลักหน่วยกับเขาเนาะครับเนาะ หกเก้ากับเขาตรงๆเนาะครับท่านผู้ชมเลขปู่ให้เนาะ เอามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจมาด้วยนะครับเด้อ มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะเดี๋ยวเขาไปรับเข้าไปส้นกันเนาะครับเนาะ โอ้ปู่ถือหาหมื่นยังกินลุบทึนลุบทึนอยู่บ่
บ่แม่
โอ้โอ้ครับ
เจ๊แดง
ว่าอันอันผู้เพิ่นมาหนึงเพิ่นได้จักหมื่นปู่ ปู่มันนั่งอยู่นี่มั้งนึงหั่น
อีรถบ่
แม่น
โอ้มันมันถืออยู่อีอีผ้าพ่นได้หลายกว่ามัน
โอ้
อีผ้า
เอาอันผู้นี้เด้
นะฮะ
ผู้นี้ถือจักหมื่นได้จักหมื่น
อีรถตัวลูกสาวนี่ล่ะ
นั่นแล้วปู่ได้จักหมื่น
อืมบ่ได้หลายหรอกอีบ่ได้บ่ถูกเขา
อันผู้ใดสันว่าได้สี่หมื่น
โอ้กูถึก
ปู่ได้สี่หมื่นเอาอันอัน อันคือว่าย้ายรถได้อัน
ซื้อให้มันนะซื้อให้
เออนั่นล่ะอันคือว่าได้ห้าหมื่นซั่นปู่
เออนั่นแหละที่หามือทุกมัน
สองคนก็สิไปเป็นแสนตัวซั่นปู่ สองคน เออ โอ้ปู่คือซื้อได้ปู่ ปู่ไปซื้ออันปู่ซื้อนำผู้ใด
มันหลาย
ซื้ออยู่บ้านนี่บ่
เออบ้านนี้มันหลายคนเนาะ
หลายเจ้าติครับ
นี่แหละจุดมหันตัวนี้มันที่เก่าไงโอ้ตัวนี้แปดศูนย์ศูนย์แปด ออกเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ก็ถือมันคือกันนี่โอ้ ช่างเรื่องบัตรเนาะ
อันปู่ให้ผมที่แรกคือยังเป็นนั่น อีหยังหกเก้าสี่บ่ปู่
เนี่ย
อันบนบนที่แรกกันไหมปู่
เออหกเก้าสี่แหละที่แหละ มาเห็นตัวนี้ละนี่หกเก้าสี่บางหันละ
อ่า ครับ
เนี่ยตัวนี้
บ่
เอา
ปู่ให้ผมปล่อยที่แรกอัน
นี่แหละ
เออหกเก้าสี่ปล่อยผม ปู่ให้ผมที่แรกอะนะ
นั่นแหละนั่นแหละนี่ว่าได้ชื่อหกเก้าสี่นี่ สูตรนี่ตัวนึงเป็นหกเก้าสี่คือกันเอาเสร็จแล้ว
บาดนี้ปู่มาตัดให้ล่างบ่ล่างให้ก็ตัดให้ล่างหกเก้าตัวเดียว
นี่เด้
อันนั้นก็เข้าเด้ล่ะปู่สุดเก้าหางก็เข้าเด้แต่ว่าเข้าตัวกลับ
อืม
สุดเก้าหาง เอาอันสุด
เขียนแล้วบ่
เอาสุดเก้าหางอันปู่อันปู่เฮ็ดแล้วบ่ครับ หรือยังบ่เฮ็ด
อยู่นี่เด้อยู่นี่เด้เขียนเด้อเขียนเด้อ
บ่บ่ปู่เขียนลงในหันก็ได้ ปู่เขียนลงในหันเลย ให้ท่านผู้ชมเพิ่นไปหาซื้อลอตเตอรี่ง่ายๆไว้ๆไว้ๆ เอาไว้เร็วๆนี่หาซื้อง่าย
นี่นี่ ประกบเบิดอ่ะ เจ้โอ้มันสิบ่ได้บ่
เอาตัวนั้นก้อนก็ได้ตัวปู
เขียน
เอา
รักที่รักหน่วยไหม
เอาเอาเอาเลขล่างก้อนได้ล่างเลขหยังก้อนก็ได้ตัว
อีกรัง
อ่า ครับ
อีกรังก็มันหน่อยตัวเนาะครับ
ครับมันหน่อยตัวบาดนี้สุดเก้าหางจังเอาไว้น้ำที่หลัง
นี่เท่านี้แหละรัง เท่านี้แหละ
ล่างล่างให้ล่างให้หางเดียวบ่ปูเดี๋ยวนี้
เท่านั้นกลับขึ้นก็เอาเอากลับเอาเพื่อเดียวจังไง
โอ้บ่เป็นหยังครับปูอัน
ไปเห็นเจออยู่กลับไป
บานนี้บนในปูบัดนี้
บนกันนี่แหละ โอ้โหลืมจะลืมเจ็ดแปดก่อนแปด ห้าแปด ชื่อเป็นก็ห้าแปดห้าเก้า เดี๋ยวกันชื่อเป็นว่า ห้าเก้า ลงมากก็ห้าเจ็ดมีเท่านี้แหละ
โอ้บนมีสำนักเนาะครับเนาะ
มีเท่านี้ สามตัว นี่เท่า กันที่ขึ้นที่ลงเลยไม่ใช่
บาดนี้สุดนั่นน่ะเด้ปู สุดเก้าหางอันนี้
โอ้นี่เด้ เอาลักที่บ่เขียนเบิดนั่น โอ้คนว่ามันเขียนหลายแท้สิบ่
ก็ บ่ได้บ่ได้ปูเขียนใส่ข้างล่างอันอันอันสุดเก้าหางต่างหากเด้
นั่นแล้วนี่เดี๋ยวนี่
ครับ ท่านผู้ชมเพิ่นนี่ตัดเล่นเอาดอกมักตัวใดก็ตัดเอา
โอ้ นี่กระดังคือเก่าน่ะ
ครับ เอาปูให้เฮ็ดรางมันเป็นสูตรรางบ่
อ๋อสูตรล่างนี่นี่มันยังเป็นบนน้ำเรียงมา
สูตร สูตรรางติครับ
สูตรล่างเด้อ เจ็ดเจ็ดเนี่ยมันมาอยู่เลยเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด
เอาเจ็ดโง่ขึ้นมาอีกบ่ปูคือมีแต่ฮอด
นั่นแหละเจ็ดง้อมาอยู่เลยเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
มี มีฮอดเจ็ดเจ็ด
อืม หนึ่งเจ็ดนี่ง้อมาอีกคือเก่าละ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด บางทีหนึ่งเก้า สอง คือเก่าเนี่ย สอง สองเจ็ดสองเจ็ด สองแปดเนี่ยง้อมาหาตัวก็ใส่อีกแล้วมันก็ได้ นี่นี่นี่แค่นี้
อืมครับ บาทนี้ตัวหลักเด้ปู อันหลักน้อยก็หลักสิบเลยครับ
นี่นี่คิดเป็นเครื่อง
เขียนใส่ทั้งนี้ก็ได้ปู ตัวหลักมัน
เจ็ดตัวนี้แหละ
ครับ
เจ็ด
อืม
หนึ่งสอง ใครบ่มาก็
อันนี้หลักสิบเนาะครับเนาะ
สิบ เจ็ดก็ เจ็ด แปดเก้า หน่วย
อืมหลักหน่วยเนาะครับเนาะ
ไม่ใช่นี่ ไปบ่มากก็บ่ บ่ใส่
มักเอาก็ก็เรียกเอาเนาะปูเนาะ
เรียกเอา
เรียกเอามักตัวใดก็ได้ แต่ตัวนี้มันคือบ่นั่นนะปู มันคือบ่บ่มาจากเทียแต่แปดห้าห้าแปดที่มางวดนี่บ่ปู เนาะ
<laughs>
บ่มาโดนเนาะปูเนาะ
นั่นแหละมาเถอะ
บ่มาโดนน่ะ
เอามานี่ยังก็จำปาที่เป็นไง
บ่ครับผมบ่อัน มันเพิ่นให้เลขตัวเก่าอยู่คือเก่า
ไอ้
เพิ่นให้เลขตัวเก่าคือเก่าอันงวดมื้อวานนี่
ซึ่งสมึกบ่
เลขครับเลขเพิ่นบ่เปลี่ยนแปลง ครับ
ซึ่งส
บนนี่
ใช่
บนนี่ยังหาเก้าอยู่เนาะปูเนาะ บนนี่หาเก้ากับแปด แปดห้าแปด กับห้าเจ็ด บน ล่างให้ศูนย์สองสองศูนย์ตัวเดียวเนาะปูเนาะให้ห่างเดียวเนาะ
ไม่ใช่เนี่ย
บน บัดนี้ บัดนี้เลขหลักสิบปูว่าอันหลักสิบมันมีเจ็ดหนึ่งสอง หลักหน่วยก็มีเจ็ด แปดเก้า โอ้ยังอันเจ็ดที่โง่ขึ้นมาบ่ปูก็ยังมีแต่เจ็ดแท้
พยายามเจ็ดมาอยู่เจ็ดมาดูผม
อืม โอ้มีหอดมีหอดเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด เจ็ดแปด หนึ่งแปด สองแปด เจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสองเก้า แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะแคปหน้าจอไว้
บ่มาเก่าแล้วแต่ไปหาเอาใส่เอา
ถ้าขั้นมักตัวใดก็หาใส่เอาได้เนาะปูเนาะ
อืม
ตัวหลักสิบหลักหน่วยเนาะปูเนาะ แต่ว่างวดวันหนึ่งหันหลักหน่วยบัด แต่ว่ามันมันสับกันเนาะปูเนาะขึ้นบนขึ้นล่าง เลขหลักแต่ว่าบ่พลาดจักเที่ย
เอา ไปความโคเลย ความโคเลย
นี่เนาะครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกสิงหาเนี่ยเนาะครับเนาะ หกสี่นะครับเด้อ บนปูก็ให้หาเก้า เลขสามตัวก็ แปดห้าแปดกับ ห้าเจ็ดเนาะครับเนาะล่างปูก็ให้สองศูนย์ศูนย์สองเนาะครับเนาะ เลขเก้าคู่เก้าหางเนี่ยก็เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด เจ็ดแปด หนึ่งแปดสองแปด เจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสองเก้านาะครับท่านผู้ชม พิจารณาบ้างเนาะครับเนาะมากระตามมากระพาน โอ้ยหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ